เออเอามาให้โยมกันเลย <coughs> อยู่กี่คนครับโยม สองคน เออเอามาเอามาอย่างละชุดเลยโยมอย่างละชุดเลยครับอยู่สองคน
อ๋ออยู่ห้าคนค่ะ
ฮะ เหรอ
ลูกสาวโคพ่อแม่ก็ชอบ
เอาพุทรามาสองครับพุทราอย่างเดียวนะครับสอง
ว่าต้องอยู่ตรงนี้สองคนไง
อืม อ๋อนี่ไปหา โนเหรอ เหรอ <laughs> เอาวางให้โยมตรงนี้แหละ <coughs> เอาวางกันตรงนี้แหละ อืม ครับวางให้เขา อ่า
พี่กับน้องเหรอ นี่จะมองนะปวดเมื่อยทาได้นะ แข้งปวดขา
อ่า พุทราสองถุงไข่ปลาป่อง จะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายเวลาขายหน่อไม้ได้มีตังเก็บเนาะ <laughs> อันนี้คือของของของประทังชีวิตนะโยมเนาะ ครับมีไข่มีมาม่ามีข้าวนะครับ ขนม มันเครื่องครัวปลาป๋องผักเนาะ มาให้นะครับ แล้วอยู่กันห้าคนเหรอ อืมแล้วก็ตอนนี้ทำอะไรกันอยู่ล่ะ
มันจะทำอะไรเราหาแต่หน่อไม้วันละได้ร้อยกว่าสอง
อืมเหรอแล้วแล้วช่วงช่วงโควิดอย่างนี้ด้วยเนาะ ระวังโควิดหน่อยนะนะครับอ่ะโชคดีนะครับผมครับผมเก็บเอาเองเนาะมันมันนิยมต้มเอานะเพราะเพราะว่าผมไม่ได้ต้มมาครับเวลาไม่ทันอ่ะครับโชคดีครับ ครับอ่ะตอนนี้เราก็มาเจอสุ่มนะครับสุ่มแล้วก็แจกเลยครับนี้เราไปสุ่มกันต่อครับว่าเราจะเจอ บ้านหลังไหนต่อ เราก็ไปสุ่มกัน ครับเขาเรียกว่าสัญจรสัญจรคือก็คือสุ่มเลยครับเราเจอเราก็ให้เลยนะครับ อ่าไปครับไปกันต่อเลยครับ